คำคมบาดใจที่สร้างแรงบันดาลใจและเพื่อปลุกพลังในตัวคุณ ควรฟังทุกวันทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เพื่อปลุกพลังในตัวคุณและให้มันฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณไปตลอดเวลา หนึ่ง มนุษย์มักทำร้ายตนเองด้วยความคิด และมักทำร้ายคนใกล้ชิดด้วยวาจา สอง ความรักก็เหมือนการออกรบ เมื่อสงครามจบก็ต้องมีคนเจ็บ สาม เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตาย ไม่อยากเป็นควายก็อย่าทน สี่ แก้วแตกบาดคนยังทนเจ็บ จะต้องเย็บกี่เข็มยังทนไหว แต่คำพูดของคนมันบาดใจ เจ็บฝังในความรู้สึกลึกไม่ลืม ห้า ขนาดเสื้อในยังบาดนม แล้วทำไมคำคมจะไม่บาดใจ หก ในขณะที่คุณกำลังฝันอยากมีชีวิตเหมือนคนอื่น มีคนอีกเป็นพันเป็นหมื่นที่ฝันอยากมีชีวิตเหมือนคุณ เจ็ด การลงทุนที่โง่เขลา คือการทำให้ตัวเราจมอยู่กับความทุกข์ แปด ความล้มเหลวของคนเราเกิดจากสองทางคือ หนึ่ง ไม่ยอมเดินก้าวแรก สอง ไม่ยอมเดินให้สุดทาง เก้า ความคิดดีแต่ไม่ยอมลงมือทำก็ไร้ซึ่งความหมาย ความคิดดีคิดสร้างสรรค์ แต่ทำไม่ได้ก็ไร้ซึ่งประโยชน์ สิบ มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแต่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ สิบเอ็ด จงอย่าท้อแท้ถดถอย ผู้ที่ได้รับความลำบากยิ่งกว่าเรา ยังมีอยู่อีกมากมาย สิบสอง ถ้าอยู่คนเดียวก็จงระวังความคิด ถ้าเราอยู่ร่วมมิตรก็จงระวังอารมณ์ สิบสาม ความคิดจะกลายเป็นการกระทำ การกระทำจะกลายเป็นนิสัย นิสัยที่ดีจะนำไปสู่ความสำเร็จ สิบสี่ จงเชื่อมั่นในตนเอง ศรัทธาในตนเอง แม้ลำบากแค่ไหน ลำบากสักเพียงใด ก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้เสมอ สิบห้า คนที่อิจฉาเราแสดงว่าเราอยู่เหนือกว่าเขา คนที่สงสารเราแสดงว่าเราอยู่ต่ำกว่าเขา สิบหก ถ้าเราขี้เกียจในวันนี้ เราก็แค่สบายในวันนี้ แต่ในวันข้างหน้าเราก็จะลำบากต่อไป สิบเจ็ด ไม้คดใช้ทำขอ เหล็กงอใช้ทำเคียว แต่คนคดเคี้ยวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย สิบแปด หินในมือยิ่งกำยิ่งเป็นรอย ทุกข์ในใจยิ่งไม่ปล่อยยิ่งเจ็บ สิบเก้า ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขาย ไม่มีใครตายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครชนะโดยไม่ฝ่าฟัน ถ้าเราไม่ยอมแพ้ความฝันจะต้องเป็นจริง ยี่สิบ คนที่ร้องไห้ไม่ได้แปลว่าเขาอ่อนแอ เขาอาจแค่อ่อนไหว คนที่ไม่ร้องไห้ไม่ใช่เขาไม่เสียใจ แต่อาจจะเสียใจมากเกินกว่าจะร้องออกมา ยี่สิบเอ็ด หลังฝนจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ ยี่สิบสอง ในวันที่เราอ่อนแอและพ่ายแพ้ เราจะเจอคนสองคน คือ คนที่ปล่อยมือเราไป กับคนที่จับมือเราไว้ ยี่สิบสาม จงใส่ใจคนในครอบครัวมากกว่าคนอื่น เพราะคำว่าคนอื่นก็คือคนอื่นวันยังค่ำ ยี่สิบสี่ ดอกไม้บานเองเมื่อถึงเวลา ความดีที่สั่งสมมาเมื่อถึงเวลาก็จะส่งผลเอง ยี่สิบห้า อย่าสูญเสียตัวตน เพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักตัวคุณ ยี่สิบหก อย่าดูถูกคนที่การศึกษา เพราะใบปริญญาไม่ได้การันตีสันดานคน ยี่สิบเจ็ด จงสร้างฝันของคุณเอง มิฉะนั้น คนอื่นจะจ้างคุณให้ไปช่วยสร้างฝันของพวกเขา ยี่สิบแปด ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้ง ไม่ว่าอาชีพใดทั้งสิ้น ที่มึงไส้แห้งก็เพราะมึงหมาไม่แดก มึงกระจอกไง มึงไม่ต้องมาคิดเหี้ยอะไร มันอยู่ที่ใจมึง ใจมึงสูง มึงก็รอด ใจมึงกระจอก มึงก็จน อาจารย์เฉลิมชัย ยี่สิบเก้า อย่าคิดถึงแม่เวลาที่ท้อ อย่าคิดถึงพ่อในเวลาที่เหงา เพราะท่านเป็นผู้ให้กำเนิดเรา ควรคิดถึงเขาทุกวันเวลา สามสิบ วันนี้ท้อไม่เป็นไร ขอใจสู้ พรุ่งนี้ยังมีอยู่ให้แก้ไข มีความหลังเป็นบทเรียนใช้สอนใจ อนาคตเป็นอย่างไรอยู่ที่เรา สามสิบเอ็ด ความพยายามไม่ได้การันตีว่าจะไม่พ่ายแพ้ แต่ที่แน่ๆ ความท้อแท้ก็ไม่เคยทำให้ใครชนะ สามสิบสอง อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าชีวิตมันแย่ มันอาจจะเป็นแค่จุดเปลี่ยนของชีวิต ที่จะทำให้เราไปเจอชีวิตใหม่ที่ดีกว่า สามสิบสาม จะเกลียดก็ไม่ว่า จะด่าก็ไม่สน ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของคน จะรวยจะจนก็เดินด้วยขาตัวเอง สามสิบสี่ คนเลวที่แสดงตัวยังไม่น่ากลัวเท่ากับคนชั่วที่สวมหน้ากากเป็นคนดี สามสิบห้า ชีวิตก็เหมือนกับท้องฟ้า บางวันก็แจ่มใส บางวันก็มืดครึ้ม บางครั้งก็หนาวเหน็บ เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวกับอุปสรรคที่พบเจอ สู้ต่อไป ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ สามสิบหก คนอื่นไม่ให้โอกาสเรา ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง สามสิบเจ็ด กระจกมันไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่ไม่มั่นใจเท่านั้นที่ดูถูกตัวเอง สามสิบแปด มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว สามสิบเก้า ถ้าโลกนี้ไม่มีคำว่าอุปสรรค มนุษย์ก็จะไม่รู้จักอีกคำที่ว่าความพยายาม สี่สิบ แม้วันนี้เราทำได้แค่วิ่งหาฝัน แต่จงเชื่อมั่นตัวเองเถอะว่า สักวันหนึ่งฝันนั้นจะวิ่งมาหาเรา สี่สิบเอ็ด จงอย่าได้นำอายุของคุณมาเป็นข้ออ้างในการทำลายความฝันของตัวเอง เพราะไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ ความฝันมันก็ยังรอคุณอยู่เสมอ สี่สิบสอง คนเราถ้าขาดอุดมการณ์อันกว้างไกล จิตใจก็จะไม่อยู่กับร่องกับรอย แม้จะร่ำเรียนมามาก ก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ สี่สิบสาม ความคิดดีๆของเรา เพียงความคิดเดียว ก็สามารถสร้างรายได้มากมายมหาศาลให้กับตัวเราได้ สี่สิบสี่ ถ้าเราไม่อดทนต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะล้มเหลวในทุกๆสิ่ง สี่สิบสี่ ถ้าเราไม่อดทนต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะล้มเหลวในทุกๆสิ่ง สี่สิบห้า อย่ามัวแต่โทษดวงชะตา หากไม่แสวงหาโอกาสให้ตนเอง สี่สิบหก ไม่เริ่มต้นในวันนี้ จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ สี่สิบเจ็ด แรงบันดาลใจมันอยู่ได้ไม่นาน ก็เหมือนการอาบน้ำ เราจึงต้องสร้างมันขึ้นมาในทุกๆวัน สี่สิบแปด คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ว่าคุณเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณคิดถูกทั้งสองอย่าง สี่สิบเก้า เพื่อนที่คุณคบ หนังสือที่คุณอ่าน คือสิ่งที่กำหนดอนาคตของคุณในวันข้างหน้า ห้าสิบ อยู่ก็ให้มีศักดิ์ศรี ดีก็ให้มีคุณค่า บ้าก็ให้มีเหตุผล อดทนก็ให้มีเป้าหมาย ถ้าตายก็ให้มีคนจดจำ